หลายคนคงจะเคยสงสัยว่าแรงงานต่างด้าวนั้นจะได้รับสวัสดิการต่างๆเหมือนกับคนไทยหรือไม่ ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ที่ท่าเทียบเรือประมงจังหวัดปัตตานี เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับค่าจ้างและสวัสดิการต่างๆที่แรงงานต่างด้าวในภาคอุตสาหกรรมประมงจะได้รับ คุณวรรณดาแย้มสะอาด ผู้ประกอบการเจ้าของเรือประมงเล่าให้กับทีมงานของเราฟังว่าสำหรับการประมงนั้นปัจจุบันใช้แรงงานต่างด้าวทั้งกัมพูชาเมียนมาเกือบทั้งหมด สำหรับอัตราค่าจ้างจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนวันที่ออกเรือหาปลา ส่วนสวัสดิการด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลนั้น แรงงานเหล่านี้ก็จะได้รับเหมือนกับคนไทยทั่วไป เพราะว่าทางเจ้าของเรือได้ซื้อบัตรประกันสุขภาพเหมือนกับคนไทยแล้ว ดังนั้นแรงงานต่างด้าวจึงไม่ต้องเป็นห่วงเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบาย
ไปโรงพยาบาล ก็เราทำมีบัตรไอ้นั่นอยู่ว่าบัตรโรงพยาบาลนะเออเราก็พาเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
เขาก็มีสิทธิ์
เพราะว่ามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์อ่า
ทางด้านแรงงานชาวกัมพูชาคนนี้บอกกับทีมข่าวของเราว่าเขาได้เดินทางเข้ามาทำงานในเรือประมงที่จังหวัดปัตตานีเมื่อประมาณสามปีมาแล้ว โดยที่ผ่านมาได้รับการดูแลจากเจ้าของเรือประมงเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่อาหาร หรือการทำงานในเรือ และเมื่อเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย เจ้าของเรือก็จะมีรถเพื่อพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลด้วย
สามปี
สามปีอ๋อมาอยู่สามปีมาอยู่กับเถ้าแก่นี้เลย
ครับ
อ๋อ
ดีครับ
เออเถ้าแก่ดี
ดี
เวลาไม่สบายเนี่ยไปหาหมอยังไง
ตะกายส่งไปครับส่งไปให้
อ๋อ อ๋อมีคนพาไปหรือว่าเราไปเอง
ตะกายเท่าแกส่งไปครับ
อ๋อเถ้าแก่ส่งไป
ในอุตสาหกรรมหลายกิจการที่ปัจจุบันคนไทยจะต้องอาศัยแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนอกจากค่าจ้างที่แรงงานเหล่านี้ต้องการแล้ว สวัสดิการด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาของบุตรหลาน หรือการรักษาพยาบาล ทางรัฐบาลไทยก็มีกฎหมายรองรับ เพื่อให้แรงงานเหล่านี้ได้มีสวัสดิการและความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่ ตามหลักสิทธิมนุษยชนที่สากลยอมรับมากที่สุด ทีมข่าว เอ็น บี ที ยะลา รายงาน